อืม
แม่
สวนดอก
มาแตงเยอะเลย มีแต่อันน้อยๆฟังเนี่ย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 ใหญ่นั้นเด้ข้างล่างอ่ะ
เนี่ย มีผักหลายอย่างบ่ อืมน้อยๆก็มี
มีหลายอย่างเลย
อืม
แต่ว่าแต่ว่ามีแค่สตรอเบอรี่ององุ่น
<laughs> สตรอเบอรี่
<laughs> นี่แต่ผักบ่
พู้นน่ะเราขึ้นดอยไปกินสตรอเบอรี่จักเที่ยหนึ่ง
ย่างไปไปชมสวน
หาเก็บเงินก่อน
อืมผักกาดหิน
หาเงินก่อนขาอยากไปอยากไป นั่งพอมเพมพอมเพม มีตังบ่ เอาไปซื้อ
แม่อยากอยากกินผักมองเนี่ย
อืม
โอ้
โอ้ผักเคล เพียบเลยก้าผักเคล ดูดิ
แม่มันมีมีแตงน้ำสิ
นี่ โอ้ผักเคลต้นใหญ่แล้ว แดงก็กำลังจะออกลูกผักกาดก็ออกดอก
เอ๊ะ
เดินไป นี่ผักกาดออกดอกแล้วจ้า
อันนี้แม่เดี๋ยวไปที่
โอ้ ดกเนี่ย ดูดิ ยาดิสกำลังเป็นหัวนะจ๊ะ กำลังแดง มินิคอส
เอาเร็วบ่ได้ พยายามหิวน้ำรดให้มัน ของมันต้นใหญ่ เอาก็ได้ ใจมันก็มันบ่ต้องบ่ให้เขา
อืม
มีดตัวคม
อืมโอ้น้ำ ต้องมีมีดกรรไกรตัดนะ อืม ดอกมันเหลืองๆมันก็ นี่ถ้าห้างก็ปลูกบ่หลาย